สวัสดีค่ะ วันนี้พามางาน แปดสิบเจ็ด ปีบางบัวทอง จัดที่บางบัวทอง บริเวณวัดเล่งเน่ยยี่แหละ จุดนี้เราเคยมาหลายงานแล้วนะ งานกาชาดก็เคยมา อันนี้มายังไม่หกโมงดีเลยอ่ะ ฟ้ายังแจ้งอยู่เลย เราไปลุยดูกันนะว่า วันแรกของงานเนี้ย มีอะไรบ้าง จอดรถตรงหน้าโรงเรียนบางบัวทองนะ แล้วก็เดินมา เฮ้ย เห็นซุ้มงานไกลๆแล้วล่ะ ดูเหมือนจะมีประชากรมาหรือเปล่า มางานอะใช่ไหม นี่ไง ขอเชิญเที่ยวงาน แปดสิบเจ็ด ปีเทศบาลเมืองบางบัวทอง อยู่มา แปดสิบเจ็ด ปีแล้วนะ ณ ถนนหน้าวัดเล่งยี่สอง นี่แหละ ซุ้มวันที่แปดเมื่อกี้ วันที่เจ็ดมีแม็กอภิสิทธิ์แล้วใช่ไหม วันที่แปดมีมาริโฮน่า วันที่เก้ามีแคทอาริยา เฮ้อ ไปดูฝั่งนี้สิ วันที่หกมีปูแดง คือใครไม่รู้จัก เดินเข้าก่อน นี่ไง ถึงแล้ว ด่านแรกก็เป็นประลองความแม่นนะ มันมีสองโซนนะ มันมีสองฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เดี๋ยวเราจะเดินฝั่งซ้ายก่อน แล้วเราก็จะไปอ้อมตรงนู้น เพื่อจะเดินฝั่งขวากลับมาโอเค เราวางแผนอย่างดีแล้วแหละ เราจะเริ่มอย่างนี้ ถ้าโซนนี้บริเวณแรกปกติโดยทั่วไปเวลามา ก็จะขายของใช้ทั่วไปนะ ไม่ใช่ของกิน ฮะ ไปไหนอะ มาละ ก็จะมีเนี่ยตรงนี้เป็นพวกเสื้อผ้า กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย เริ่มแล้วก็เริ่มผสมผสานของของกินเขาแล้วนะ อุ้ยเห็นนั่นน่ะเป็นเครื่องเล่นน่าเล่นมากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่องเครื่องเล่นให้ดูก่อนนะ เฮ้ยนี่น่าเล่นอะไรมันเป็นเหมือนเหมือนเก้าอี้ดิสโก้เปล่า ตากระด้าเหรอ เฮ้ยดูดิ ตรงนู้นก็เป็นรถบัมที่ให้เด็กเล่นได้ ให้ดูเด็กน้อยดิ โอ้ ไปละไปเราไปต่อ เพราะว่าหนทางนี้ยังอีกยาวไกล นี่นะ มีน้ำหอมนะฮะจริงๆมันจะเดินเลนใดเลนหนึ่งก็ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะมันมีสองฝั่ง อันนี้ฝั่งนี้แมลงอ่อน เอาเป็นว่าพี่จะจะพยายามเดินตรงกลางๆนะ เพื่อจะได้เก็บภาพได้สองฝั่ง แต่ว่าเดินตกเย็นอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะหกโมงเองเนี่ย มันก็จะได้เห็น ชัดแล้วก็ ฟ้าก็ยังสว่างด้วยยังไม่มืดเกินไปเออดูดูดูคนร้านนี้เขา ว่าเขาใช้ผ้าเย็บเป็นสีนี้หมดเลยอ่ะดูดิ เออ นี่ผ้าเช็ดพื้น โอ้มีห้องน้ำด้วยจ้า ตรงนี้มันเป็นกลางๆอะเนาะของกินของใช้ แต่มีร้านขนมเล่นด้วยแหละดูสิ ดูดิขนม ใช่ โอ้ยดูหมูดิ หมูจ้ำม่ำเจียวอืม เออไม่ค่อยเห็นหมูอ้วนเนาะ อุ้ยอันนี้ไข่ปลาหมึกหอมมากเลยอ่ะ ซุ้มซุ้มซ้อนป่าดูเด็กดูเด็กดูเด็กมอง เด็กมองด้วยความตื่นเต้น <laughs> วันแรกนะเขาก็อาจจะยังแบบจับทิศจับทางกันอยู่ ว่ามันอะไรเอามันไปไหนอ่ะ โอ้ยดูทุเรียนดินี่คุณพี่ดูคุณพี่คนนี้ เขาไปใส่ชุดลิเก มีดูทุเรียนนี่ทุเรียนหมอนทองมันลูกมันใหญ่ขนาดนั้นนะ ลูกมันใหญ่มากอะ โอ้โหเริ่มจากหอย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 ก่อนไม่รู้หันทางไหนก่อนอะ ดูกลางๆก่อนละกันอันไหนน่าสนใจเดี๋ยวจะหยุดดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมไก่ย่าง
นะครับมีรอบแรกนะแจกฟรีเล่นฟรีท่านที่ของรางวัลด้วยนะท่านสองบัตรสองเบอร์
อ้วนไก่ย่างอ้วน ร้านเยลลี่เดี๋ยวนี้พัฒนาเขาก็จะมีน้ำอยู่ข้างหลังแล้วก็สามารถสั่งน้ำแล้วก็กดตักเยลลี่ได้เลยอ่ะโอ้โห
นะท่านสองบัตรสองเบอร์ ฮัลโหล ฮัลโหล มาด้วยบัตรเบอร์นะฮะด้วยบัตรเบอร์เลยนะครับเรามีรอบแรกแจกฟรีเล่นฟรี
อ้วนซูมไปเลย <laughs> อ่ะคนเริ่มเดินเยอะแล้วครับ แตงโมทุกอย่างน่ากินหมด
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่เขายังเขายังไม่ออกอ่ะ
ฮัลโหลสองสามสี่ห้า ฮัลโหลสี่
ลูกชิ้นนี่ มะม่วงสีเหลืองก็มี
ฮัลโหล เราที่เราแรกนะแจกฟรีเล่นฟรีนะฮะเขามีของรางวัลด้วยนะถ้าเราสองบาทสองเบอร์
ดูไข่ปลาหมึกทอดดิทำเป็นหลายราคาเลยอ่ะ
แต่เชิญเดินตามกระแสเสียงเข้ามา เดินตามกระแสเสียงมาเลยครับ
มีข้าวหลามนี่รองเท้า เฮ้ยดูไดฟูกุดิ
โอ้โล่งแล้วทีนี้มัน ไม่อึดอัด
เออใช่เพราะว่าเขาทำหลังคาแบบนี้นะมันจะเดินสะดวกไม่เหมือนตอนที่มางานกาชาดอะ
สี่สี่
ว่าหลังคามันอบอะเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยอย่างนี้คนสามารถไขว้ไขว้เดินได้ทันทีนะนะอ้วนไม่ต้อง
ฮัลโหลสองสามสี่ห้า ฮัลโหลสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ต้องรอจบงานอะเฮ้ยเขาจัดดีอะ คือ ชอบตรงหลังคาเนี่ยโอเพนอย่างเงี้ยไม่เหมือนงานกาชาดที่ผ่านมาได้เดินดูสิมีความกว้าง สามารถเดินไขว้กันสองด้านได้พร้อมกันเลย อันนี้โซนของสองของเล่นนะหุยดู ชื่อตัวอะไรวะตัวเนี้ย ดังๆอยู่อ่ะ
สินค้าพร้อมส่งทุกบ้านทุกรายการวันนี้ค่ะ อยากเป็นเจ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าขอเรียนเชิญกันเข้ามานะคะ
โอ้ยกลิ่นขนมเบื้องหอมมากอ่ะ
ไม่เช็คแบ็คลิสไม่เช็คบูโรไม่เช็ค
โอ้มันใกล้ไปเปล่า
ไม่รู้
statement ไม่เช็คสลิปเงินเดือน
<laughs> จอเนี่ย
เออ
ไม่ต้องมีเงินนอนบัญชี อายุ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปี ผ่อนได้เลยทุกอาชีพนะคะลูกค้าจ๋าผ่อนได้เลยทุกอาชีพ
อ๋อ คนเริ่มเดินแล้วแหละ
ได้เลยสยามไทย
ว่าดูเราเออกะเพราดิ กะเพราไหมเอากะเพราไหม
แวะเวียนเข้ามาเลือกดูได้เลยนะคะโปรโมชั่นถูกได้
เสียงฉันสู้เขาไม่ได้แล้วเนี่ยเสียงฉันอะ
เดียว
ขนมปังแลบลิ้นจ้าขนมปังแลบลิ้นก็มานี่ไง โอ้เยอะโอ้ดูดินี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ โอ้ยอ้วนไอ้หนุ่ม หนุ่มเบื้องจิ๋วหลิวอะอ้วน ซูชิปลาล่านี่ อลังการเลยเลือกกันให้สะใจกันไปข้างนึงเลย เฮ้ยตรงนี้รู้สึกมีความจัดใหญ่นะ มีความจัดใหญ่ พริก เออซื้อน้ำพริกน้ำพริกก็มีอ่ะ อันนี้อะไรปังเวอร์ปังเวอร์ปังนุ่มลิ้น เจ้าแม่ยำหอยนางรม เฮ้ยดีเดินเดินสะดวกขึ้น ขอแค่คนมาเดินเท่านั้นเอง แต่ละแวกนี้บางบัวทองนะคนเดินเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมาแน่เฮ้ยไปสิ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านลุยสวน อืมมีนมโรงเรียนชาไทยดูก็ทำซุ้มดิสุดอะ มันเห็นมันเห็นแล้วมันสะดุดตาเลยอะ นี่ นี่ มีมันเขย่ามีหม้อแกงด้วยหม้อแกงเล็กๆน้อยๆอุ้ยน่ารักไปหมดอ่ะ โอ้ยปลาหมึกดิปลาหมึกปลาหมึก หมูทอดโอ้ย เดินมาช่วยคุณยายนะอันนี้ทาร์ตไข่พระนคร คนคนยังเตรียมของไว้รอเลยรอคนซื้อเนี่ย แน่นเลย นี่อะไร อ๋อมีหอยนางรมมีขนมจีบด้วย มันมันมีคนเดินแล้วนะแต่ว่าคนซื้ออะยังไม่มา อืม ทีพร พอร้านที่เคยเห็นอยู่ที่เขาขายแต่ว่าเขาขายได้นะเขาถึงมาขายอ่ะเฮ้ยว่าร้านนี้คุ้นๆว่ะว่าร้านนี้ ร้านนี้อ่ะที่เราเห็นที่วัดลาดประดุกอ่ะเออ ข้าวหลามก็น่ากิน ไก่แซ่บโคราชไอ้โคราชแต่เป็นไก่แบบนู้นนะ ดูค่ะขนมจากโอ้โห ไม่รู้จะเดินทางไหนดีอ่ะโอ้ยว่าลูกชิ้นนึ่งดูดิ
อืม
เออข้าวเกรียบข้าวเกรียบก็มีอ่ะ เฮ้ยข้าวเหนียวมะม่วงก็มา หมูกรอบซื้อฝากแม่ดีไหมวะ ว่าดู นมที่ ฟัก โอ้ย ว่าอยู่ไหนอะ เดินจนเหนื่อยเลยยังไม่สุดทางเลยทางอยู่โน่นที่ทะลุไปวัดละหาร เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ไก่ย่างสำริด โอ้ย โอ้ยเดินจะเป็นลมโอ้นี่โซนโซนนั่งกินค่ะมาแล้วข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวขาหมูหอยทอดกระทะร้อน แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว โอ้โหมีขนมจีนด้วยอ่ะ เยอะแยะเลย ดูสิขนมจีนน่ากินมาก เฮ้ยอันนี้ยำ ลูกชิ้นปลาเยาวราชแมงกะพรุน มีลูกชิ้นปลาอุ้ยนี่ทำร้านใหญ่มาก เมนูเส้นก็มีของเปรี้ยวก็มา ซูชิโอ้โห เลือกไม่ถูกอ่ะเอาเอาแค่ตังกับมาพอกับตังอ่ะตังมาซื้อ ของกินเยอะแยะใครอยู่ละแวกนี้มาได้นะคะไม่ผิดหวังแน่วันงานเนี้ย งานแปดสิบเจ็ดปีบางบัวทองมาได้เลย โอ้ยดูเขาจัดดิสุดยอดอ่ะ เฮ้ยดูปลาหมึกดิ อืม เฮ้ย เขาจัดแบบแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะแบบป้ายที่ใหญ่ๆอ่ะดึงดูดสายตามาก เฮ้ย แต่ต่อให้เขาจะเป็นโอเพ่นนะแต่รู้สึกความอ้าวมันก็มี เราอย่างว่าแหละ มันหน้าร้อนอ่ะเนาะมันไม่ใช่หน้าเย็น มีปูด้วยเอาไปไหนอ่ะมีปูนาย่างก็มีค่ะ อู้อันนี้ร้านโซนนั่งกินนี่ตื่นเต้นมากดูร้านนี้ดิใหญ่อ่ะ เฮ้ยรู้สึกว่าเขาจัดดีอ่ะ ไส้หมูทอด กินไม่ได้เลย นี่ค่ะนี่โซนนั่งกินก็น่านั่งด้วยนะดูสิ อุ้ย นี่ โอ้โห ท้อแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย เดินไม่ไหว <laughs> ไปไหนไปต่อไปต่อ เราจะต้องไปต่อ ใครตรงไหนมาเดินอาจจะเก็บไม่ได้หมดนะ เพราะว่าเดินแล้วมีท้อมากอะ
บริการกันมา น้องเก๋หมูย่างเกาหลี น้องเก๋หมูย่างเกาหลีน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสมุนไพรเปิดบริการอยู่ตรงนี้ที่นี่ชุดละสามสิบเก้าบาทอร่อยได้ทั้งครอบครัว
น้องเก๋นี่ไง ดีด้วย มีหมูย่างเกาหลี เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนผ่านไดฟูกุไปแล้ว มีไดฟูกุอีกเหรอ
ชุดละสามสิบเก้าบาทเท่านั้น
โอ้ดูปลาหมึกดิ
ความอร่อยที่กล้ารับประกันการันตี น้องเก๋หมูย่างเกาหลี ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งหญิงและชายที่
เด็กไปดักตรงที่เปิด
โอ้โห
เดินผ่านไปผ่านมา เข้ามาแวะกินแวะชิม
เหรอ
อืม
น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสมุนไพรผสมน้ำผึ้งที่ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร
มีพิธีเปิดด้วย วันนี้อะไรอะน้ำน้ำมีด้วยดิดูดิ ดูไอ้หนมจีนทำไมมันผักไอ้ชื่ออะไรว่าผักแปลกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อ๋อขอมาเดี๋ยวหมอเอามาดูปะ
อืมนั่งกินเลย
ว่าอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอ้วน น่าลองหรือซื้อเก็บไว้ เมื่อกี้ไส้น่ากินอ่ะน่าลองมันเป็นแบบเทรนเขากำลังมาพันตะไคร้อ่ะเดี๋ยวต้องซื้อดูมากระลองอ้วนมากระลองให้เยอะให้เลือกอย่างเงี้ย มากระลองอ่ะอ้วนให้ไปให้เลือกอย่างเงี้ยเออ
อืม
ดูปากเป็ดดิอ้วนยา อ้วนนั้นแหละโกโก้เฮียเฮียมาแล้วเฮียมาเต็มเลย คือมันเยอะ ซื้อไม่ถูก อันนี้เป็นอันนี้เป็นเขย่าอ้วน เฮ้ยดูทุเรียนค่ะทุเรียนก็มาแบบปอกแล้วด้วยน้ำวุ้นใบเตย อุ้ย ถึงละถึงไหนวะอ้วน มันก็คือสุดทางใช่ไหมที่ไปถึงตรงนู้นน่ะ อ้วนช่วยเด็กช่วยเด็กเขา มีพวงองุ่นนี่เจอบ่อยไส้กรอกอีสานไข่ปลาหมึกเนี่ย นี่เจ้านี้ค่ะ เคยเจอเขาด้วยนะเจอที่วัดสะพานสูง อืมนะอ้วน ไปถึงนู้นอีกอ้วน อ้วนมันมีไปถึงนู้นอีกนะ เอาป่ะ
อะไร
ไปถึงนู้นอีก
ก็นี่ไงก็ที่ถึง
นี่วัดเล่งเน่ยยี่สองนะคะใครมาแก้ชงแก้อะไรได้เลยอย่างโหฮะ ไปทางนี้ได้อีกอะดูดิ โอ้โห อันนี้อะไรอะถุงละร้อยเหรอ ดูสตรอเบอรี่ อุ้ยพอร้านตรงนี้มันเป็นฝั่งเดียวแล้วว่าเราจะมีคนมาเดินไหมอะ ก็อีฉันเนี่ยแหละค่ะมาเดิน หมดแล้วเหรอ อ๋อเขาจะปิดไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนจะจัดจนสุดจนถึงเส้นนู้นเลยนะเจอเส้นมังกรไซน้อยเลยนะ เอออันนี้เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนแล้วก็มีเป็นร้านเล็กๆอย่างนี้แล้วแต่ใครจะมาจองมั่งนะไป นู่นค่ะ งานก็ไม่สุด จะสุดแค่อยู่บริเวณหน้าวัด เพื่อให้เดินทางสะดวก ยอมรับว่าเขาจัด จัดได้เป็นสัดเป็นส่วนขึ้นนะอ้วนเนาะ จัดได้เป็นสัดส่วนขึ้น
ซูมเข้าไปซูมเข้าหลังไหม
เออ นั่นมี backdrop มีรถ แอล อี ดี นี่ค่ะ backdrop ครบรอบ แปดสิบเจ็ด ปีเทศบาลเมืองบางบัวทอง ดิฉันเป็นคนอยู่บางบัวทองมาตั้งสิบปีแล้วนะ เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ย เอาไปไหนอะ อ้วน ผู้ชายหาย จัดกำจัดขยะเป็นศูนย์นี่ถ้านี่บอกนะว่ามีงานเนี่ยมีพิธีเปิดใช่ไหม เฮ้ยดูดิเขาทำฟรีเป็น backdrop สวยแต่ไม่ให้เข้า ยังไม่ให้เข้า เราต้องเริ่มเดินฝั่งเดิมก่อน มีเป้าหมายของการไปเอา เดี๋ยวก่อน ตรงนู้นน่ะมันเหมือนมี backdrop อ่ะ แอบถ่ายตรงนี้ได้ไหม เนี่ยค่ะ มันเป็นตัวอักษรไฟอ่ะ แต่เขาน่าจะกั้นไว้เพราะมีพิธีเปิด เฮ้ยถ้าเดินตรงนู้นน่ะไปถ่ายรูปได้เลยนะ วันอื่นนะ ไม่ใช่วันนี้น่ะ เดี๋ยวกำลังจะ ไปหาแหล่งกินก่อน เอ๊ะคนก็เยอะอยู่นะ เสียนบไก่ย่างนะจ๊ะ นี่ไงเรามาดูไส้หมูก่อน
ที่ปลาหมูโทรมาวันนี้
อันนี้เป็นไส้เหรอ ที่เอาไม้หนึ่งอันนี้อะไรคะ เอาไหมอันนี้เอาหู
อันนี้สามสิบบาทค่ะ อันนี้สี่สิบ อันนี้ห้าสิบค่ะ
อันนี้หูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หูมันค่ะ
อ๋อ เอาหูเอาอันนี้ก็พอ
อุ่นไหมคะ
เอาเดี๋ยวพี่เอาชิ้นนี้ดีกว่า นี่หูนะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ไม่ต้องอุ่น
ไม่อุ่นนะคะ
ค่ะ เอานี้เอาชิ้นนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็ไส้อันหนึ่ง โอ้ จัด หมูย่างไป อ้าว ผู้ชายคนนั้นกินขนมจีน ซื้อหมูย่าง
ช่วยด้วย
อ๋อ เรามาทานขนมจีนเขา ไหน ไม่ทาน
กลับบ้านปะเนี่ย
อ้วนกินไม่เอาไม่เอา
เอา
เอากลับบ้านไปละ
ป่ะ
แต่แต่อ้วนกินที่นี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่สั่งไปแล้วของเขา
โอเค นั่ง แวะชิมร้านขนมจีน เขาบอกสูตรโบราณ แล้วก็จัดผักน่ากินมากเลยค่ะ อยู่เยื้องๆกับวัดนะ ตอนนี้แวะมาได้ สั่งเป็นแกงไตปลามา สีสันจี๊ดจ๊าดน่ากินเชีย ชอบความผัก ความผักเขามันมีให้เลือกเยอะแยะอะ แต่ไม่รู้จักว่าผักอะไรบ้าง
ผักปกติเนี่ย
ผักปกตินี่เลยเหรอ
อืมดูดิ
<laughs>
ของปกติ
ไม่นั่นน่ะมันมีชะอมด้วยนะ แล้วก็ไอ้สีนั่นน่ะผักอะไรเขียวๆ
ผักกะเหรี่ยงนะ
ค่ะ โอ้ย อันนี้แกงเขียวหวานน่ากินมาก
นี่ไง
ค่ะมีร้านขนมจีนที่ไหนมีชะอมอ่ะ แล้วก็มียอดใบชะมวง โอ้ยไม่เคยเห็น
ไม่ก็เรา
เขารู้สึกจะมีวิธีมาเปิดนะคะเห็นกลุ่มคนเสื้อสีชมพูนะน่าจะเป็นทีมงาน เราออกจากร้านขนมจีนแล้วนะคะเราอยากจะไปฝั่งนู้นน่ะแต่ว่าเขายังจะมีพิธีเปิด หาดูสิ <coughs> ลุยเลยพอตกเย็นคนเยอะขึ้นมาเห็นเห็นเลยครับนั่นครับเป็นอุโมงค์ไฟนะถ้าสังเกตอีกอีกเลนนึงอ่ะ อืม ขายดูสิขายนู่นทางนู้นนู่น เอา พอตกค่ำแล้วมันมีไฟแสงสีนะมันก็อีกแบบหนึ่ง
อืมไม่ได้เดินนู้นนี่ต้องรอ
ไม่ได้เดินนี่ไม่ได้เดิน
หรือจะรอก่อน
ฮะ
จะรอก่อน
เดี๋ยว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 พอไปไปถึงเราไปถึงปลายทางแล้วก็ถ่ายย้อนมาไงอ้วนเออ มะม่วงเบาหาดใหญ่ เราเป็นสายเปรี้ยว สายเปรี้ยวเราก็ต้องเอาสายเปรี้ยวนิดนึงอ่ะ
หมึกไง
เออหมึกย่างใบตอง
นี่
อยากเดินอีกเลนนึงแต่ว่ายังไม่มีพิธีเปิดอ่ะ เราก็เดินเดินกลับนะคะ อ๋อเขาเหมือนเขาบังคับอ่ะอ้วน
เออ
เหมือนบังคับว่า ต้องเดินซื้อของสองเลนนี่แหละ นี่ เอออุ้ยนี่ไงคะเดี๋ยวแอบแอบแอบซูมนิดนึง เนี่ยค่ะมันจะเขาจะทำเป็นอุโมงค์ไฟอ่ะยาวไปถึงตรงนู้นจากตรงนู้นเลยแต่ว่าพอมีพิธีเปิดอ่ะเขาก็เลยยังไม่ให้คนเดินเห็นไหมคะ โอ้ ไป เราก็แอบมาดูอีกฝั่งหนึ่งแทนเพราะว่าเรา เดินไปไม่ได้ <laughs> เอาวะไม่เป็นไร ถือได้ว่ามาเก็บบรรยากาศวันแรกให้ดู
ซื้ออีกร้านหนึ่ง
ฮะเหรอ <laughs> ถือได้เก็บบรรยากาศวันแรกให้ดูนะคะว่างานครบรอบ บางบัวทองแปดสิบเจ็ดปีอ่ะคึกคักมาก อะไรเอาอีกเหรอโอเค โอ้นวล
นี่ครับ
ถ้าอย่างนี้กล่องละห้าสิบมะขามมะดันสละกล่องละห้าสิบบาท แล้วแปลกด้วยร้านนี้มีมะกอก มะกอกน้ำหายากวะเหอะเออโดนัท ทอดกันสดๆข้างหลังดูน่ากินมาก งั้น เขาทอดข้างหลังน่ากินมากอ่ะ ร้านขนมจีนนี่ก็น่ากินโอ้ทำไมมันน่ากินไปหมดเลยอ่ะ
เปรี้ยว
ตรงนี้เป็นรอยต่อนะคะที่ถัดจากอุโมงค์ไฟ เดินได้แล้วเราเดินต่อก่อนนะ เออนี่ไง
มันไม่เสร็จไง
เออใช่ ไม่ใช่หรอกเขาเขากั้นไว้อ้วน นั่นไงเขาก็ ถ้าใครที่มาวันหลังๆอ่ะเราก็มาถ่ายรูปได้ไงเนี่ยมีมังกรด้วยอะไรด้วยครบเลยเออ เลนนี้อาจจะออกเงียบเหงาหน่อยอ่ะ มันต้องรอคนมาเดินอ่ะ ไอ้หนวดปลาหมึกนี่มันมาเนาะเยอะเนาะเออ
ที ไอ ซี
โอ้
ตั้ม
ไม่ใช่ไม่เหมือนกันอ๋อนี่มันเป็นไอ้นี่มัน
โตเขาที่วัดไอ้นี่
เออ ใช่วัดเขมา อันนี้ก็ขายเป็น หมาล่านี่เป็นนาฬิกา นี่แหล่งรวมนาฬิกาเลยนะ อ๋อโซนนี้เหมือนกับเป็นร้านแบบทั่วๆไปอุ้ย คนเขาก็เดินทางนู้นกันดิ ใช่เป็นพวกของกระเป๊ะกระเป๊ะ แต่ว่ามันก็ต้องมีคนเดินนั่นแหละอ้วนเพราะว่าคนเขาก็ไม่ได้เดินตรงนั้นตลอดหรอก เออ ดูดิของเล่นร้อยเดียวอะค่ะ เออ สนใจมาดูได้นะ อันนี้ก็มีชุดชั้นในด้วยแหละดูสิ เลนเนี้ยมันจะเป็นเหมือนขายของทั่วไปไม่ใช่ของกินนะคะบางร้านก็ยังไม่เปิด มีน้ำกองโคเว่ด้วย เออโคเว่ อันนี้ชิ้นละสามสิบบาทค่ะ เสื้อผ้าโอ้โห เฮ้ยงานใหญ่งานเยอะแล้วก็ครบทุกแขนงนะ มันไปก็เดินไปทางนี้ให้ครบไง
กุ้งแกะด้วย
อืม ตรงนี้ไฟไฟตรงโซนนี้ยังไม่มาเห็นไหมคะมีกระตงกระต่ายด้วยผู้คนได้ความสนใจอยู่ นี่เคสมือถือ รับติดฟิล์มกระจก สยามชัยอ้วนเดินทางนู้นได้เปล่า
โอเคก็เดี๋ยวอัปเดตกัน
มีเล่นการละเล่นด้วยนะเล่นตะกร้า อ๋อนี่เป็นการละเล่นหมดเลย ปลาโป่งอย่างเงี้ยปลาลูกดอกอย่างเงี้ย ชื่อตัวอะไรเรียกว่าตัวอะไรวะนึกไม่ออกว่ะเออ ตัวอะไรวะนึกไม่ถึง ไป เอาเดิน โอ้โห ทางฮูลูกับน้ำลำไยสดยังเป็นเมนูฮิตนะคะแล้วก็มีองุ่นเคียวโฮด้วยดูดิ
ยกขึ้นมา
เฮ้ยตรงนั้นบิงโกค่ะ
หมายเลขแรกครับ
นู้นค่ะบิงโก
หมายเลขแรกครับหมายเลข สิบอุ้ยมาพอดีเลย
บิงโกนะ
เบอร์ยี่สิบ เดินไปดีๆนะ
ใครชอบลุ้นชอบลุ้น
หมายเลขยี่สิบนะ
ชอบเล่นนะมา
เบอร์ยี่สิบนะครับ หมายเลขต่อไปหมายเลขเก้า
นั่งแวะบิงโกได้เลย
เบอร์เก้า หมายเลขเก้าเบอร์เก้า เบอร์เก้าหมายเลขเก้า
เฮ้ยจะสุดทางแล้วจะกลับแล้วเดินเหนื่อย งานบางบัวทองครบรอบ แปดสิบเจ็ด ปีนะ
ไปเบอร์โทรไปเบอร์เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
คน
หมายเลขเก้าเนี่ย
บางบัวทองคน Nonthaburi พลาดไม่ได้นะ
อ่าว่ายังไงกันตอนนี้เอาลงขึ้นมาหนึ่งลูก
ลองมาเที่ยวกันได้นะคะ
เอาลงขึ้นมาหนึ่งลูกโดดขึ้นมา
วันแรกยังแน่นขนาดนี้เลยอ่ะ
หมายเลขต่อไปหมายเลข ยี่สิบสาม
เฮ้ย
เบอร์ยี่สิบสาม
กลับแล้ว
ดูให้ดี
บ๊ายบายค่ะ
หมายเลขยี่สิบสาม
ขอบคุณค่ะ
ดูกันดีๆนะครับ
เฟอร์นิเจอร์ไม้ด้วยนะคะ ด้านนู้นเฟอร์นิเจอร์ไม้ ถ้าใครนิยมชมชอบเฟอร์นิเจอร์ไม้อยู่อ่ะ ก็แวะมาดูได้เหมือนกัน เสาไฟบางบัวทองอ่ะ ว่าเป็นรูปมังกรอ่ะ <laughs> ที่นี่มีแบบบ้านกระต่ายด้วยนั่งป้อนอาหารอย่างนี้เลยอ่ะ จะเห็นที่วัด วัดเขมานะคะ